สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะ มาพ้อกับช่องบ่าวไก่พาทำเนาะ มื้อนี้บ่าวไก่สิพารีวิวเบิ่งคลองหลังบ้านเนาะ บ่าวไก่อยู่เนาะ เบิ่งบ่ แต่ก่อนผักตบชวามันสิเต็มไปเบิดเนาะ แถวนี้เนาะ ผักตบชวานี่ นี่ผักตบชวามันสิเต็ม อันนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพิ่นมารื้อออกเนาะ เพิ่นมารื้อออกเบิดเลยเนาะ จนสุดสายตาเนาะ สุดพู้นเลย แล้วก็สิมีนก นกหลายสายพันธุ์ เพิ่นมาบินมากิน โอ้ สิมีนกเป็ดน้ำ สิมีนกหลายนก นี่จนสุดสายตาพู้นเนาะ โอ้ จนฮอดพู้น จนฮอดพู้นเนาะ พร้าว มีต้นมะพร้าวต้นหนึ่งอยู่หลังโรงงานกำลังเป็นหมากเนาะ เบิ่งมะพร้าวกำลังเป็นหมาก ของหลังบ้านบ่าวไก่ที่บ่าวไก่อยู่เนาะ สิมีป่าน้อยใหญ่เนาะ สิมีป่าอยู่ บอนขึ้นมาตุ้มตั้มจุบจบเนาะ นี่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพิ่นก็มารื้อขึ้นเรียบร้อยเนาะ ผักตบชวา สิเป็นหม่องนั่งเล่นยามมื้อแลงของบ่าวไก่ พระอาทิตย์กำลังสิตกดินเนาะ ชมพระอาทิตย์ตกดิน พระอาทิตย์ บรรยากาศสวยๆ พระอาทิตย์กำลังสิตกดิน